ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้เช็ดน้ำอาบแดดนะครับ เจ้าพันแสงนะครับ พันแสงเป็นพ่อพันธุ์ ตัวหลักเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ผสมเยอะแล้วนะครับ ผสมอีก 2-3 แม่ก็พอแล้วนะครับ นี่ก็ได้จับเช็ดน้ำอาบแดดนะครับ เริ่มสวยแล้วนะครับ พันแสงขนสวยมากเลยนะครับ ไก่ช่วงตัวดีนะครับ หางกระดกอกตั้งนะครับ หน้าตาสวยนะครับ ฉลาดนะครับ เป็นไก่ชนง่ายๆนะครับ พันแสงนะครับ เป็นไก่หน้างอนหน้าคางนะครับ เบอร์แข้ง200นะครับ เป็นไก่โคตรเบอร์แข้งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยนะครับหน้าตา เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูชมลูกเขานะครับ ที่ทำไว้นะครับ ชุดแรกๆก็แบ่งไปหมดแล้วนะครับ แม่นี้เป็นแม่เทาบิ๊กกัปนะครับ แม่นี้เป็นสายเลือดบิ๊กกัปนะครับ บิ๊กกัปมหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับ จุดนี้ก็ได้ลูกไก่ทั้งหมด10ตัวนะครับ นี่อัปเดตวันนี้นะครับ ไข่ก็เยอะอยู่นะครับ ไข่10กว่าฟองนะครับ แต่ได้ลูก10ตัวพอดีนะครับ ชุดนี้ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม ก็ยังแบ่งได้นะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ท่านไหนที่จองไว้ก็รอเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูอีกตัวนึงนะครับ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดนี้นะครับ นี่ครับ ชุดนี้เป็นแม่ขาวนาคานะครับ เป็นลูกสาวเจ้าบุญหลายนะครับ เจ้าบุญหลายก็เป็นไก่สายเลือดดีนะครับ เป็นไก่ที่ผมเพาะพัฒนาขึ้นมานะครับ เจ้าบุญหลายก็แบ่งให้เสียยะนะครับ เทพนาคานะครับ ไปชนชนะครับ ชนะ 1M นะครับ ก็ได้ลูกออกมานะตัวนี้ช่วงนี้ก็ลูกก็มีผลงานครับเจ้าบุญหลายนะครับ ลูกๆได้ชน หลัก M ละ 2-3 ตัวนะครับ นี่ก็ผมแบ่งลูกสาวกลับคืนมานะครับ แม่นี้ก็เป็นสายไก่พม่าทางเหนือนะครับ ที่เข้ามาผสมบุญหลายนะครับ ก็เป็นพวก ม้าสีหมอกนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไก่ชุดนี้จะเป็นไก่เดินเตะเดินทำนะครับ แม่ขาวนะครับ ลูกเขาก็ได้ทั้งหมด10กว่าตัวนะครับ แต่ว่าเหลือแค่8ตัวนะครับ จุดนี้ก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ผมไก่เล็กก็แบ่งราคาเบาๆนะครับผม ถ้าโตมาแล้วก็ ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ ชุดนี้ก็ยังพอแบ่งได้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ